ครับเรามาต่อกันด้วยพิมพ์ใหญ่2นะครับพระพุทธน้อยพิมพ์ใหญ่ปี2494พิมพ์ที่2คือข้างหูไม่มีขีดนะครับ จุดตายอันที่หนึ่งของพระองค์นี้นะครับดูครับข้างหูด้านซ้ายองค์พระจะไม่มีขีดนะครับน่าจะติดตื้นลำองค์หน้าอกจะไม่นูนเด่นเหมือนกับพิมพ์แรกนะครับแล้วมาทีนี้มาเส้นแตกใต้บัวนะครับใต้บัวจะคมชัดลึกน้อยกว่า พิมพ์ใหญ่จัมโบ้นะครับแล้วสำคัญที่สุดคือบัว6 เม็ดนะครับจะไม่ติดคมนูนชัดลึกเหมือนกับพิมพ์ใหญ่จัมโบ้คือหรือพิมพ์ใหญ่หนึ่งนะครับใต้ฐานจะไม่มีเส้นแตกนะครับแล้วมาดูด้านหลังกันนะครับมาดูยันด้านหลังสำหรับพิมพ์นี้ข้างหูไม่มีขีดคือยันพุทธไส้ยันโทจะติดน้อยกว่าพิมพ์จัมโบ้นะครับความคมความหนาขององค์พระก็จะใกล้เคียงกันกับจัมโบ้นะครับขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับง่ายๆนิดเดียวเป็นไงครับเข้าใจง่ายไหมครับนะครับง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยครับ